ครับเพราะถึงมันจะเสียเราก็ยังเอามันมาทำเป็นเฟอร์นิเจอร์สวยๆงามๆได้นะครับแล้วเราดูนี่กันดีกว่านะครับ กรงกระต่ายตัวเล็กนิดเดียว น่ารักจริงๆเลยอ่ะ <laughs> หรืออย่างตรงนั้นครับเตาผิงสำหรับหน้าหนาว อุ่นดีจังแหม่ล้อเล่นครับแต่ว่าทีวีโบราณแบบนี้ก็สร้างความสุขให้กับคนได้ทุกเพศทุกวัยครับยกตัวอย่างเช่นแม่เหล็กแบบนี้ครับและมีแรงมากขนาดทำให้ทั้งเก้าอี้และผู้ช่วยของผมเคลื่อนที่มาพร้อมกันได้เอ๊ะอยู่ตรงไหนเนี่ยฮะอันนี้กันเองเดี๋ยวผมแกะให้ดูนะเอาแกะดูนี่แหละแม่เหล็ก <laughs> ทำไมมันติดแน่นเงี้ยเฮ้ย เอา โอ้โห แน่นจังเฮ้ยทีมงานเปลี่ยนป่ะเนี่ยฮะ เอา ออก ไม่ออก จะได้แล้วจะได้แล้ว จะเพิ่งปรบมือผมต้องการสมาธิ เฮ้ยเดี๋ยวเจอกันเจอกันมาโอ้โหมันยากเย็นเข็นใจโอ้โห ไอ้ เฮ้ย อย่าได้แล้วครับโอ้โหโอ้ยโอ้ย โอ้ย โอ้ เราจะเกิดอะไรขึ้นถ้าผมเอาแม่เหล็กนี่ไปจ่อไว้ตรงหน้าจอทีวีครับแต่ว่าขอเตือนก่อนครับว่าถ้ามันเป็นของมีค่ามากสำหรับคุณแล้วก็อย่าเลียนแบบการทดลองนี้โดยเด็ดขาดนะครับเพราะว่าสนามแม่เหล็กอาจกลายเป็นแรงกระตุ้นมหาศาลทำให้ระบบภายในเกิดการแปรปรวนจนระเบิดออกมาได้ หรือว่าภาพบนหน้าจออาจจะเกิดการแปรปรวนได้ประหนึ่งว่าโปรดิวเซอร์รายการเราจะพาเดินทางข้ามรุ้งกินน้ำเจ็ดสีนั่นเลยทีเดียวเชียวดูไปดูมานั้นอาจจะมองได้ว่าเป็นทั้งภาพศิลปะแนว pop art หรือว่าเหมือนภาพทดสอบเด็กปัญญาอ่อนยังไงอย่างนั้น หรืออาจจะเป็นไปได้ว่าแม่เหล็กอาจส่งอิทธิพลต่อคลื่นสัญญาณทำให้ทีวีเปลี่ยนช่องเองโดยอัตโนมัติครับ คุณอริชมันครับ
ค่ะคำถามที่คนชอบดูทีวีต้องอยากรู้แน่นอนเลยจะเกิดอะไรขึ้นเมื่อเราเอาแม่เหล็กไปจ่อไว้ตรงหน้าจอโทรทัศน์ที่เปิดอยู่ ข้อ 1 โทรทัศน์จะระเบิดจากข้างใน ข้อ 2 ภาพบนหน้าจอจะรวน หรือจะเป็นข้อ 3 ช่องสัญญาณจะเปลี่ยนได้เองแม่เหล็กกลายเป็นรีโมทคอนโทรล ริท่าค่ะ
ฉันขอตอบว่าภาพบนหน้าจอจะรวนค่ะ เพราะฉันไม่คิดว่าทีวีจะระเบิดนะคะ เพราะหลายคนอาจจะมีแม่เหล็กติดเอาไว้ที่บ้าน หรืออาจจะอยู่ใกล้มือ ฉันก็เลยคิดว่าไม่ใช่ข้อนี้ค่ะ
โอเคค่ะเอาข้อนี้นะคะแล้วทอมล่ะคะ
ครับผมก็คิดว่าข้อ2เหมือนกันเพราะผมคิดว่าหน้าจอคอมพิวเตอร์เนี่ยน่าจะดูดกับแม่เหล็กได้นะเพราะฉะนั้นกับทีวีก็น่าจะไม่ต่างกันเท่าไหร่และแม่เหล็กก็ได้ทำให้ภาพบนจอเป็นคลื่นได้เพราะมาจากพลังสนามแม่เหล็กน่าจะเป็นแบบนั้นนะครับผมก็เลยเลือกข้อนี้ไงครับ
ฮะ โอเคค่ะเราจะเลือกคำตอบข้อ 2ให้คุณด้วยงั้นคุณบอนนี่ช่วยเอาแม่เหล็กไปจ่อไว้หน้าทีวีให้เราดูด้วยสิคะ
ก่อนอื่นเลยนี่ไม่ได้พูดเล่นนะครับขอย้ำก่อนว่าห้ามเลียนแบบการทดลองนี้โดยเด็ดขาดเพราะว่าทีวีของคุณอาจจะต้องพังแน่นอนแถมเป็นสาเหตุให้เกิดเรื่องหมางใจกับคนที่บ้านได้อีกด้วย อย่างที่เห็นครับว่าทีวีของเรามีกระจกกันกระสุนปกป้องหรือว่าป้องกันอยู่ครับเพราะว่าสิ่งที่เกิดขึ้นอาจรุนแรงจนทำให้เกิดการนองเลือดไปทั่วโคโลนออสเซนดอฟก็ได้นะครับใครจะไปรู้จริงไหมล่ะครับเอาแม่เหล็กมาจ่อได้เลยครับเอาเลย โอ้ย รู้นะคิดอะไรอยู่ คุณผู้ชมหลายท่านคงแอบคิดแล้วว่าข้อหนึ่งคือคำตอบที่ถูกต้องแต่ไม่ใช่ครับการระเบิดเมื่อกี้นี้ไม่ได้มาจากในทีวีแต่ว่ามาจากข้างนอกต่างหากล่ะครับเราจะฉากขึ้นมาเพื่อหลอกให้คุณตกใจเล่นเฉยๆครับเขาเรียกกันเล่นๆในวงการทีวีว่าบึ้มหลอกๆเพราะว่าคำตอบข้อหนึ่งผิดยังไงล่ะครับเช่นเดียวกับข้อ3แล้วจะเกิดอะไรขึ้นถ้าเราเอาแม่เหล็กไปจ่อหน้าจอทีวีครับผมเชื่อว่าคุณหนูๆที่ชอบเอาแม่เหล็กไปเล่นโซนหน้าจอทีวีต้องทราบคำตอบแน่ เอาล่ะนะครับเพราะว่าหน้าจอจะเปลี่ยนเป็นสีอย่างที่เห็นนี่ครับเหมือนหน้าจอจะกลายเป็นกล้องคาไลโดสโคปไปแล้วนะครับ ดูสิครับ โอ้ โห แจ่มสุดๆแหลมเลยแหลมเลย ข้อ2เป็นคำตอบที่ถูกต้องนะครับ <laughs> มันดิคุณอริชมันหมุนตามด้วยเนี่ยไม่น่าเชื่อเลยว่าจะเอากับเขาด้วยนะครับ ก่อนจะอธิบายว่าเกิดอะไรขึ้น เราต้องทราบก่อนว่าโทรทัศน์สีให้กำเนิดภาพได้อย่างไรครับคำตอบมาจาก3สีนี้นะครับ การผสมกันของสีแดงน้ำเงินและเขียวทำให้เกิดสีอื่นขึ้นมาได้ครับบวกกับความช่วยเหลือจากการที่อิเล็กตรอนที่ไปปะทะกับหลอดฟลูออเรสเซนต์จนทำให้เกิดจุดเล็กๆเป็นสีสว่างๆขึ้นมามากมายครับที่พูดมานี้ก็คือพิกเซล ครับการรวมตัวของพิกเซลทำให้เกิดอะไรอะลองเดาดูสิครับเกิดภาพไงไม่เห็นยากเลยครับลองสมมติว่าผู้ช่วยทั้งสามของผมก็คือรังสีอิเล็กตรอนสีน้ำเงินแดงและเขียวตอนนี้ขอเชิญมาระบายสีของแต่ละคนบนหน้าจอตรงนี้เลยครับ ครับที่ทำแบบนี้เพื่อเป็นการสมมุติว่าเรากำลังเปิดทีวีอยู่นะครับ แล้วเราก็จะปล่อยแม่เหล็กเข้ามาในที่นี้เราจะขอสมมุติว่า Professor เคมีเป็นแม่เหล็กกันแล้วกันนะครับ เห็นเลยว่ารังสีอิเล็กตรอนมารวมตัวกันเป็นจุดเดียวตรงที่ที่ไม่ควรมารวมตัวกันนะครับเห็นไหมครับแม่จริงๆเลยเชียว อ่ะอีกทีสิครับ การรวมตัวของสีเกิดจากพลังสนามแม่เหล็ก เมื่อเปรียบเทียบกับลำโพง หรือว่าไมโครโฟนก็ไม่ต่างกันเท่าไหร่ครับที่เป็นเหตุผลว่าทำไมไม่ควรเอาลำโพงมาจ่อหน้าจอทีวีเหมือนกันนะครับ ยกเว้นคุณจะสวยเหมือน Professor เคบี้ผู้ช่วยของผม ที่พอมานั่งใกล้ทีวีเมื่อไหร่ก็จะมีอันทำให้คุณละสายตาจากหน้าจอมาที่เธอเมื่อนั้น แต่ว่าผมเคยบอกคุณอลิชมาหรือยังครับว่าเสียงคุณไพเราะเพราะพริ้งมากจริงๆครับ
เหรอคะคุณโทนี่เพิ่งรู้วันนี้เองนะเนี่ย